หากจะพูดถึงเขตการผลิตวิสกี้ในประเทศสกอตแลนด์จะมีอยู่ 6 เขตหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือ Speyside Highland Lowland Skye Islay และ Coastal โดยหนึ่งในเขตที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือเขตไฮแลนด์ค่ะ ต้องบอกเลยว่ารสชาติของวิสกี้ในเขตนี้จะหลากหลายมากๆ เพราะส่วนหนึ่งจะออกเป็นกลิ่นไม้แล้วก็พวกเครื่องเทศ แต่อย่างที่บอกว่าไฮแลนด์เป็นเขตใหญ่ ฉะนั้นจะมีพื้นที่บางส่วนติดกับทะเล ดังนั้นวิสกี้ที่มาจากแถบชายฝั่งก็อาจจะออกเค็มๆ มีความ salty ได้เช่นกันค่ะ แน่นอนว่าถ้าแอดพูดถึงเขตไฮแลนด์วิสกี้ที่แอดจะเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ก็มาจากเขตนี้ด้วยเช่นกัน อันนี้คุณผู้ชมคงจะเดากันได้ไม่ยาก Glenmorangie ถือเป็น single malt อีกตัวหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของเขตสกอตแลนด์เลยก็ว่าได้ และแอดขอบอกเลยว่าใครที่ชอบความเป็นประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง คุณไม่ควรจะพลาดคลิปนี้เลยละค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Glenmorangie Single Malt ตัวนี้เขามีความเป็นมาอย่างไร คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด โรงกลั่น Glenmorangie ตั้งอยู่ติดกับดอนนัตเฟิร์สในเขตไฮแลนด์ของประเทศสกอตแลนด์ค่ะ อาคารหินสีแดงหล่อหลายหลัง เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะโรงเบียร์ท้องถิ่นสำหรับเมืองเทน ในปี 1843 สองพี่น้องจอห์นและวิลเลียมแมทธิเซนได้เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นโรงกลั่นวิสกี้ การผลิตเริ่มต้นและประสบความสำเร็จอย่างราบรื่น จนมาถึงปี 1887 ได้มีการก่อตั้งบริษัท Glenmorangie Distillery Company Limited หลังจากนั้นการส่งออกวิสกี้ก็เริ่มต้นขึ้นที่โรงกลั่นแห่งนี้ค่ะ ในปี 1918 โรงกลั่น 40% ถูกขายให้กับแมคโดนัลล์ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ Glenmorangie Distillery Company Limited และอีก 60% ขายให้กับเดอรัมซึ่งเป็นบริษัทค้าวิสกี้ค่ะ แต่ทุกอย่างก็ยังดำเนินไปด้วยความราบรื่นเหมือนที่เคยเป็นมา ภายใต้กรรมสิทธิ์ใหม่ จนในที่สุดแมคโดนัลล์ก็เข้าควบคุมโรงกลั่นโดยสมบูรณ์ในปี 1931 เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก และกฎหมายห้ามของอเมริกาส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมวิสกี้ โรงกลั่นจึงถูกบังคับให้ปิดตัวลง จนเวลาล่วงเลยไป 5 ปี โรงกลั่นแห่งนี้ก็กลับมาเปิดอีกครั้งในปี 1936 และกลับมาดำเนินการผลิตต่อได้ทันทีค่ะ การผลิตยังคงได้รับเสียงชื่นชม และผลกำไรก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี 1980 จำนวนหม้อกลั่นจึงเพิ่มขึ้นเป็น 4 หม้อ เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น 10 ปีต่อมาจำนวนหม้อกลั่นเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าอีกครั้ง คราวนี้เป็นทั้งหมด 8 หม้อด้วยกัน ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ Glenmorangie มีทั้งชื่อเสียงและผลกำไรอย่างงามเลยล่ะค่ะ ต่อมาในปี 1994 ได้มีการเปิดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ และได้มีการเปิดตัว Glenmorangie Port Wood Finish ซึ่งนี่ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ การตกแต่งไม้จากโรงกลั่นในปี 1997 ได้มีการเปิดพิพิธภัณฑ์ในบริเวณดังกล่าว ซึ่งอุทิศให้กับประวัติศาสตร์ของการผลิต Glenmorangie Single Malt ค่ะ ในปี 2004 ครอบครัวแมคโดนัลล์ตัดสินใจขาย Glenmorangie รวมถึงโรงกลั่นอื่น ๆ ที่พวกเขาเป็นเจ้าของ รวมถึง Ardbeg ซึ่งประกอบด้วย Glenmorangie PLC ค่ะ สงครามการประมูลเพื่อบริษัทดำเนินไปอย่างดุเดือด ซึ่งผู้ที่ชนะการประมูลไปก็คือม้ามืดอย่างโมเอตเฮเนซี่ที่ประมูลไปได้ในราคา 300 ล้านปอนด์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นโมเอตเฮเนซี่ได้เปิดตัวแบรนด์ Glenmorangie โฉมใหม่ โดยยุติการผลิตขวดที่มีอายุ 15 และ 30 ปี และเปลี่ยนชื่อขวดอื่น ๆ ทั้งหมด Glenmorangie ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ภายใต้โมเอตเฮเนซี่ซึ่งมี Diageo และหลุยส์วิตตองเป็นเจ้าของร่วมกันค่ะ หลังจากนั้น Glenmorangie สามารถขยายขนาดการผลิตไปสู่ระดับการแข่งขันอย่างแท้จริง โดยไม่กระทบต่อคุณภาพของ single malt เลยแม้แต่น้อยค่ะ ณ ปัจจุบันกำลังการผลิตของโรงกลั่นอยู่ที่ 6 ล้านลิตร และน้ำที่ใช้ในการผลิตได้มาจาก Talogy Spring แหล่งน้ำผุดบริเวณเนินเขาทาโรจีที่ผ่านชั้นหินและทรายขึ้นมา จนมีความสะอาดและบริสุทธิ์ค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Glenmorangie ได้กลายเป็น single malt ที่ขายดีที่สุดในสกอตแลนด์เลยล่ะค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือหม้อกลั่นของ Glenmorangie ค่ะ เพราะนี่ถือเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นอย่างหนึ่งของเขาเลยก็ว่าได้ หม้อกลั่นของ Glenmorangie จะมีความสูงถึง 5.41 เมตร ถามว่าทำไมเขาถึงได้ทำมันไว้สูงขนาดนี้ คำตอบคือไอแอลกอฮอล์ที่มีกลิ่นแรงจะมีมวลน้ำหนักมาก ทำให้การระเหยของไอเหล่านี้จะขึ้นไปไม่ถึงข้อเลี้ยวของหอกลั่น แต่ในขณะที่ไอแอลกอฮอล์ที่มีมวลเบาก็ยังสามารถลอยผ่านขึ้นมาได้ ส่งผลให้สปิริตที่ได้นั้นมีความนุ่มนวลมากค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าความเป็นเอกลักษณ์ของ Glenmorangie มันจะจบแค่นี้อย่างนั้นหรอ ผิดแล้วล่ะค่ะ เพราะนอกจากหม้อกลั่นที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว Glenmorangie ยังมีถังบ่มสุดพิเศษด้วยเช่นกัน การบ่มสปิริตก็เป็นอีกหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ พอรสชาติและกลิ่นของสปิริตจะออกมาดีหรือไม่นั้น มันก็ขึ้นอยู่ที่ขั้นตอนนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนของถังบ่ม Glenmorangie นั้น เขาจะสั่งต่อขึ้นมาเป็นพิเศษเท่านั้นค่ะ เจ้าถังบ่มสปิริตนี้จะถูกประกอบขึ้นที่มิสซูรีประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งแต่ละถังที่ถูกส่งมาต้องผ่านการบ่มเบอร์เบิลให้ถึงระยะเวลาที่ต้องการแล้วนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะนำมาบ่มเพิ่มอีกครั้งในถังไวน์ชนิดต่างๆ แล้วแต่รสชาติที่ต้องการค่ะ บอกเลยว่ากว่าจะได้ถังมาบ่มสปิริตสักถัง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนและยุ่งยากเหมือนกันค่ะ อ้อเกือบลืมไปค่ะ คุณผู้ชมเห็นโลโก้ของ Glenmorangie ไหมคะ โลโก้นี้เนี่ยเขานำมาจากศิลาจารึกพิกติชคโบลที่ถูกค้นพบโดยชาวเมืองที่อยู่ใกล้กับโรงกลั่นค่ะ ลวดลายทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้จะถูกเรียกว่า signet หรือตรา เพื่อแสดงถึงความเป็นศิลปะและงานฝีมือ เช่นเดียวกับ Glenmorangie Single Malt นั่นเองค่ะ ปัจจุบันศิลาจารึกชิ้นดังกล่าว ถูกเก็บรักษาอยู่ณพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสกอตแลนด์ และสัญลักษณ์ signet นี้ได้รับการอนุญาตจากพิพิธภัณฑ์ ให้ใช้เป็นเครื่องหมายการค้าได้อย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนชื่อแบรนด์ Glenmorangie มันมาจากภาษาเกลิก ที่แปลว่าหุบเขาแห่งความเงียบสงบ เนื่องจากโรงกลั่นแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเทน ซึ่งที่นี่เนี่ยมีความเงียบสงัด และมีทัศนียภาพที่งดงามนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Glenmorangie Single Malt ต้องบอกเลยว่าประวัติความเป็นมาของโรงกลั่นแห่งนี้ช่างมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจริงๆ แต่ที่น่าประทับใจคือไม่ว่า Glenmorangie Single Malt จะถูกเปลี่ยนมือมาหลายครั้งก็ตาม แต่ทุกๆบริษัทยังคงรักษาความเป็น Glenmorangie มาตั้งแต่อดีตได้จนถึงปัจจุบัน น่าชื่นชมจริงๆค่ะ ไหนมีใครเคยลอง Glenmorangie ตัวนี้กันบ้าง คุณผู้ชมมาคอมเมนต์พูดคุยถึงสัมผัสแรกที่ลิ้มรส single malt ตัวนี้กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนวันนี้แอดคงจะต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ สวีดัสสวัสดีค่ะ